ยอมไหม
ตอนนี้ในหัวหนูอะนึกออกอย่างเดียว
เจ็ด
เจ็ดนี่
อะไร คุณพี่เราอยู่ที่เดียวกัน
ไม่กำลังคิดว่าเป็นคนบิดแล้วตอบได้ปะวะ
ได้ดิ
เอาได้เหรอโอเค
ไม่แล้วเมื่อกี้หน้าฟินกันเนี่ย โดนเข้าไปยอม
อ่ะเพราะฉะนั้นหนึ่งนาทียี่สิบ
ยี่สิบอย่างเลยเหรอ
ใส่ซีไปก่อนเลย
จะไม่เล่นเกมกับ Bill Please กัน สัมภาษณ์เล็กสัมภาษณ์รายการพี่ไปแล้วสัมภาษณ์ในร้านพี่ไปแล้วเช็คบิลออกจากร้านพี่หน่อยด้วยการเล่นเกมนั่นคือเกม
อ่า
BitCat
แคทครับ
เห็นไหมล่ะ
ไม่คิดว่าจะ
ช็อตกันเองช็อตกันเองส่วนกติกา BitCat จะเป็นยังไงไปดูกติกากันก่อนได้เลยจ้า เพราะฉะนั้นเรามีการแบ่งทีมกันเรียบร้อยก็คือเป็นทีมน้องเนยฟิล์มแล้วก็ไซซีส่วนอีกทีมหนึงจะเป็นน้ำตาลกระปุกแล้วก็เอิญในการตอบเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มที่หมวดแรก
อืม
เริ่มเลย
แล้วถ้าอีกฝ่าย
โห
ตารางธาตุ
อันนี้ผ่านเลยหนูไม่ได้เรียนวิทย์คณิตมา
วิทย์คณิตก็ไม่ช่วย
เจนคาร์โบ
กระปุกไม่ได้ค่ะ
คาร์โบไฮเดรตไม่ใช่ด้วย
อ่ะ หนึ่ง
เธอหมวดนี้ยากอ่ะ
อ่ะหนึ่ง
ลืมไปหมดแล้ว
หนึ่ง
ได้นิดหน่อย
อุ้ย
มันต้องได้แหละสักสามสักสามก่อนสามก่อน
มันจะมี feel แบบว่า จบมานานแล้ว
ใช่
กับเพิ่งจบไม่นานอะไรเงี้ย
อ่ะสามอ่ะสี่อ่ะ ยอมไหม
ไปไปไปขิงก่อน
เนาะเนาะไปเลยเนาะ
ห้า
ห้าหกได้ไหมอ่ะเออนี่เป็นไงล่ะ
เท่าไหร่ห้า
ห้าอ่ะ
เราจะเราจะ
หนูไม่ไหวนะ
หก ยอมไหม
ตอนนี้ในหัวหนูอะนึกออกอย่างเดียว
เจ็ดนี่
ยอมไหมเรายอมไหม
ได้
ยอมยอม
โอเคเพราะฉะนั้นคุณ
อุตส่าห์คิดว่าแบบพี่น้ำตาลได้แน่เพราะว่าแบบนิ่งๆนี้คือนับละ
ต้องตอบธาตุในตารางธาตุให้ได้เจ็ดอย่าง
ทำไมยอมง่ายจัง
หนึ่งนาทีอ้าว
ฉันตอบได้แค่ห้านี่นับอ่ะ
เอออ่ะลองดูสำหรับทีมของฟิล์มห้าสี่สามสองไป
ไปพิมพ์
ไนโตรเจนออกซิเจน
คาร์บอน
คาร์บอน
แมกนีเซียม
แมกนีเซียมเหล็ก แล้วก็
อัลฟาเบต้านี่เป็นธาตุปะ
ไม่ใช่
เอ้ย Fe นี่อะไรนะ Fe อ่ะมันมีใช่ไหม
มีมี
F จำ F E L I ลิเธียม
เออ
คาร์บอนไปยัง
คาร์บอนไปแล้ว
เหลือกี่วิเหลือกี่วิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกอีกกี่อันคะ
เหลือหนึ่งอัน
อุ้ยเดี๋ยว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 เออเอ่อ
ช่วยได้ปะไม่ได้นะ
ได้ดิเราตอบได้
เราเราตอบได้เหรอสิง
จบ
โอเค
คุณพี่เราอยู่ที่เดียวกัน
ไม่กำลังคิดว่าเป็นคนบิดแล้วตอบได้ปะวะ
ได้ดิ
ได้เหรอโอเคเออได้เอา
โอเคอ่ะทีมฟิล์ม ได้เป็นหนึ่งคะแนน
เออ
อ่ะต่อไป
บอกแล้วว่าฟิล์มทำได้
ต่อไปต่อไปต่อไป จังหวัดที่ติดทะเล อ่ะทีมบีคุณบิดมาก่อน
ถูกฟังดูแล้ว
ห้า
ห้า
หก
เจ็ด
เอาจริง ๆ นะ พี่อ่ะจ้องตาพี่น้ำตาล จะได้เยอะแปด
เฮ้ย
สิบ
เฮ้ยมันติดทะเลเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ดีดีมันรอบปะรอบล่างอะ
ใช่
สิบเอ็ดไหม
สิบสองเลย
เฮ้ย พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
อ่ะยอม
เอา
อยากจะดูจังหวัดติดทะเลสิบสองอัน
อุ้ย
อ่ะมา
ทางใต้ก็ไล่ให้หมดก่อน
หนึ่งนาทีจังหวัดติดทะเล
ไม่ขอบอกก่อนนะว่าทางใต้มีจังหวัดที่ไม่ติดทะเลค่ะ
ติด
เออ
เพราะว่าปุกเคยคิดว่าปุกจะไปจังหวัดนี้ คิดว่าจังหวัดนี้ติดทะเลแน่นอน เตรียมชุดว่ายน้ำไปพอไปถึง
เอาล่ะฉันมี
เพื่อนบอกว่า
ฉันมีผู้ตรวจการจังหวัดไม่ติดทะเลแล้ว
แกคิดว่าจังหวัดนี้มีทะเลเหรอ จังหวัดนี้ไม่มีนะ
เอออ่ะ
ประเด็นคือบางอันที่คิดอะเป็นจังหวัดป่ะนะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะเพราะฉะนั้นจังหวัดติดทะเล สิบสอง อันอ่ะเริ่ม
ชลบุรีพัทยาศรีราชานี่อะไรอะ
อ่ะ ไม่
พัทยา
พัทยาไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ชลบุรี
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 ระยอง
อ่ะระยอง
ระนอง
ระนอง
ยะลา
อ่า
ยะ
ติดไหมอ่ะ
ยะลา
ภูเก็ตอ่ะภูเก็ต
ภูเก็ต
ตราด
ตราด
จันทร์ติดไหม
จันไม่ไม่ไม่
ติดติดติด
เหรอติดอ่ะ
ตรังตรังติดปะ
ตัง
เขาใหญ่เขาหลักเขาหลัก
มีมีพยูน
เขาใหญ่เขาใหญ่มาไง
เขาใหญ่ไม่มี
ตราด
ตราดตราดไปแล้ว
สตูล
สตูล
อุ้ยทางใต้มีอะไรอีกอ่ะ
กระบี่
นครศรีธรรมราชนี่ติดปะ
นครศรีธรรมราชติด
นครศรีธรรมราชยะลา
ยะลายะลาไปแล้ว
นาราธิวาสไปยัง
ยัง
นาราธิวาสติดปะ
ติดติดติด
ติดอ่า
เสม็ด
เสม็ดไม่ใช่จังหวัด
หมดเวลาหมดเวลายัง
สมุทรปราการติดทะเล
ติดทะเล
อ่า
สมุทรสงครามสมุทรสาครติดปะ
อ่า
สิ่งที่สุดท้าย
อ่า
อุ้ยเหลืออีกเท่าไหร่อ่ะ
สมุทรปราการด้วยเหรอ
เหลืออีกหนึ่ง
ปากเกตมาได้ไง
ใจซีไม่ตอบจังหวัดเลย
ตอบเป็นเป็นตอบเป็นเขตกิ่งอำเภอ
ไม่จังหวัดที่เธอไม่ได้ตอบคืออะไรรู้ไหม
ไม่มี
เธอไม่ได้ตอบพังงา
อ่าโอเค
อ๋อพังงา
เอออ่ะทีมที่ได้อีกหนึ่งคะแนน
ไปมั่นใจอะไรวะ
อ่ะเหลืออีกสองหมวด
ยะยาไม่มีนะคะ
และยาเนาะยะยาไม่มี
ใช่อ่ะเพราะฉะนั้นเหลืออีกหนึ่งหมวดมาตัดสินเพราะเราได้คะแนนเท่ากัน
อ๋อตอนนี้ได้คะแนนเท่ากันโอเค
เพราะว่าคุณได้หมวดคาดไป เราได้หมวดจังหวัดติดทะเลคุณตอบไปได้หนึ่ง
โอเค
อ่ะเหลือหมวดสุดท้ายมา วัตถุบนอากาศอวอวกาศโอ้ให้สมกับซีรีส์ของพวกคุณหน่อยสิบห้าจากฝั่งกระผมสิบห้า
แป๊บนึงนะ อะไรก็ไปอวกาศได้ปะ
อ่ะมีสิบหกแล้วอ่ะสิบหกป่ะอ่ะสิบหก
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
ไซซีใจเย็นๆนะเพราะฝั่งเนี้ยชอบยอมแพ้แป๊บนึงใจเย็นๆก่อน
หนูเป็นนักบิดไปก่อน
อ่ะสิบแปดอ่ะไซซีบอกสิบแปด
อ่ะอ่ะ
ขอ
พี่แต่มันไม่ได้ทุกอย่างที่ลอยขึ้นไปได้นะมันตายนะ
ไม่แต่สถานีอวกาศหมายถึงว่าก็อะไรก็ได้ปะ
อ่ะให้เป็นไปตามดุลพินิจของกรรมการว่าได้หรือไม่ได้ที่มันจะอยู่บนอวกาศ
เอา ความเป็นจริง
เออเอาความเป็นจริงด้วยอ่ะอ่ะเขาสิบแปดมาจะยอมไหม
ทำได้อีกฝั่งเนี้ยตอบเถอะ
ยอมไหม
เธอว่าเธอทำได้อีกเธอว่าเธอทำได้อีก
ยี่สิบเลยอ่ะ
ยอม
อ่ะเพราะฉะนั้นเราจะมาดูวัตถุที่อยู่บนอากาศของน้องเนย ฟิล์มแล้วก็ไซซีทั้งหมด ยี่สิบ อย่าง
ฟิล์มทำ
อวกาศ
อวกาศ
ไม่แล้วเมื่อกี้หน้าฟิล์มกำลังเนี่ยโดนเข้าไปยอม
อ่ะเพราะฉะนั้นหนึ่งนาทียี่สิบ
ยี่สิบอย่างเลย
ไปไซซีไปก่อนเลย
ยี่สิบหรอ
ยี่สิบอย่างยี่สิบ
เฮ้ยสิบแปด
สิบแปดสิบแปดสิบแปดขอขออภัยค่ะสิบแปดอย่าง
แล้วนะคะ เตรียมนิ้วให้แล้วนะหนูจะแรป
เออนี่เตรียมนิ้วอ่ะทุกคนเตรียมนิ้ว
แป๊บนึงเลย
อ่ะสิบสิบแปดอย่างฝั่งสิบแปดอย่างฝั่งโน้นหนึ่งนาทีไป
จรวดกระสวยอวกาศ astronaut ที่แปลว่านักวิทยาอวกาศนักวิทยาอวกาศ จานชามช้อนส้อมอาหารที่กินบนอวกาศ เฮ้อเฮ้อน้ำเฮ้อเฮ้อ
เอาคอสเอาคอสไล่มาเลย
อะไรอีก
พระอาทิตย์พระจันทร์
พลูโต
ใช่
โลกยูเรนัส
อ่ะ
ดาวอังคารดาวอังคาร
ไปอะไรหนอนรูหนอนอ่ะเขาเรียก black hole black hole black hole ไม่พูดเลยดาวเสาร์จูปิเตอร์
ใช่ใช่ใช่
อะไรแล้ววัน
ดาวไก่ดาวอังคาร
เออ
ใหญ่
เออ เออ เออ
ถึงแล้วเหรอ
เอาถึงแล้วอ่ะ
ไม่งงมากไม่งงนะจานชามมา
มันอยู่มันอาจจะอยู่ในแบบกระสวยอวกาศอยู่เออตรงนั้น
หนูขอค้าน
นี่ฉันก็ตอบถุงเท้าได้
เขาไม่กินจานชามเขาเป็นอาหาร
อาหารแบบบีบหลอด
อ้าว
อาจจะมี
อาจจะมี
อ่า
มันเป็นอาหารถุง
หนูหนูคะ
มันเป็นอาหารถุง
จานอยู่นี่อาหารลอย
เคยดูหนังไหมมันมีมันมีแรงโน้มถ่วงมันมีแรงโน้มถ่วง
ฟังนะฉันเห็นเขากินนะ
เขาอาจจะ
เฮ้ย
มันลอยแล้วเขา
ประเด็นไม่ประเด็นคือนี่คือรายการ BITCAST หรือโต้คารมมัธยมศึกษาว่าอันนี้ลอยหรือ
ฉันก็ฉันก็เคยเห็นแบบนั้น แต่ว่ามันก็มีแบบว่าที่มันมีแบบเหมือนเปิดปุ๊บกดปุ่มแรงโน้มถ่วงปุ้ม
เออ
อ่ะเคยดูหนังไหม Interstellar
งั้นงั้นถืองั้นถือว่าอ่ะเสมอกันแล้วกัน
เท่ากันเราเท่ากันได้ไหม
เท่ากันถือว่าเท่ากัน
เราเท่ากัน
เท่ากันเท่ากัน
เหนื่อย
เออหนูเหนื่อย
เราเท่ากันได้ไหม
หนูเหนื่อยหนูเหนื่อยหนูเหนื่อยอ่ะโอเค
รอบหน้าเราจะไม่คิดเกมมาละ
เออเราเอาเราไปเล่นเกม เอ บี ซี ก็ได้
สนุกสนุกสนุก
อ่ะโอเคอ่ะเพราะฉะนั้น สรุปคะแนนหน่อย
วันนี้เสมอหน่อยละกันเนาะ
เออเสมอหน่อยอ่ะเสมอหน่อยอ่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะนักสี่นักแสดง
ขอบคุณนะคะ
สี่ห้านักแสดงเออจากซีรีส์ Pluto จ้าให้เขาฝากช่องทาง
ใช่
ทีหนึ่งอ่ะเชิญจ้า
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ Pluto นิทานดวงดาวความรักค่ะ ทุกวันเสาร์เวลาสองทุ่มครึ่งทางช่อง จี เอ็ม ยี่สิบห้า
ค่ะและสามารถดูย้อนหลังนะคะ ได้เวลาสี่ทุ่มครึ่งทางช่องทางวิวค่ะ เริ่ม on air ตอนแรกนะคะ วันที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้แล้วค่ะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ
ทุกทุกร้านอาหารเราจะจบความวุ่นวายแต่แต่เพียงเท่านี้อ่ะเก็บ
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจ้า